ตามนโยบายรัฐบาลได้กำหนดให้การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติ เพื่อสนองนโยบายของรัฐบาล ท่านสมศักดิ์ สุวรรณสุจริต ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ได้จัดประชุมทุกภาคส่วน เพื่อกำหนดการแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นระเบียบวาระของจังหวัด จัดให้พลังแผ่นดินร่วมประกาศเจตนารมณ์จังหวัดขอนแก่นไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด โดยพระท่านร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง รองนายกรัฐมนตรี ผู้อำนวยการศูนย์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดเป็นประธาน จัดกิจกรรมสรุปผลการดำเนินงาน หก เดือน จังหวัดขอนแก่นไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด โดยเรียนเชิญ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ผู้อำนวยการศูนย์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธาน ในครั้งนี้นายแพทย์กิมหัน ยงรัตนกิจ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดขอนแก่น ได้สรุปผลการดำเนินงานด้านบำบัดรักษายาเสพติดของกระทรวงสาธารณสุข จึงได้เรียนเชิญ ท่านสุรชัย เบ้าจันยา ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขมาเป็นประธาน การบำบัดรักษาผู้เสพผู้ติดยาเสพติดมีดังนี้ กระบวนการบำบัดและฟื้นฟูสภาพประกอบด้วย หนึ่ง กระบวนการค้นหาคัดกรองผู้เสพผู้ติดยาเสพติดโดยการประชาสัมพันธ์ผ่านหอกระจายข่าว การเยี่ยมบ้าน การทำประชาคมลับ การสัมภาษณ์โดยการใช้แบบคัดกรอง การตรวจปัสสาวะในสถานศึกษา สถานประกอบการ สถานบริการ กลุ่มอส ทหารเกณฑ์ สอง กระบวนการนำผู้เสพผู้ติดเข้าสู่การบำบัดโดยแบ่งเป็นสามกลุ่ม กลุ่มเสี่ยงนำเข้าค่ายบำบัด เป้าหมาย หนึ่งพันแปดร้อย คน ผลการดำเนินงาน สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน กลุ่มเสพกลุ่มติดนำเข้าสู่ระบบการบำบัดในสถานบริการสาธารณสุขทั่วทั้งจังหวัดจำนวน ยี่สิบสอง โรงพยาบาล โรงพยาบาลธัญรักษ์ขอนแก่น โรงพยาบาลจิตเวชขอนแก่น ราชนครินทร์ เป้าหมาย หนึ่งพันแปดร้อย คน ผลการดำเนินงาน สองพันสิบสี่ คน เข้าสู่ระบบบังคับบำบัด เป้าหมาย สองพันเจ็ดร้อย คน ผลการดำเนินงาน ส สองพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม คน เข้าสู่ระบบต้องโทษเป้าหมาย ห้าร้อย คน ผลงาน หกร้อยสี่ คน สาม การติดตามผู้ผ่านการบำบัดเพื่อป้องกันการกลับไปเสพซ้ำ โดยติดตามจำนวน สี่ถึงเจ็ด ครั้งภายในหนึ่งปี เป้าหมาย แปดพันสามร้อย คน ผลการดำเนินงาน เก้าพันสี่ร้อยหกสิบสอง คน กระบวนการพัฒนาระบบบริการด้านการบำบัดรักษายาเสพติดในสถานบริการ หนึ่ง การประชุมมอบนโยบายการดำเนินการด้านยาเสพติดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สอง จัดอบรมมาตรฐานงานยาเสพติดและพัฒนาระบบบริการด้านบำบัดรักษายาเสพติดโดยใช้เกณฑ์ เอช เอ แก่บุคลากรสาธารณสุขรวมทั้งประเมินสถานบริการ ส่งผลให้โรงพยาบาลผ่านมาตรฐาน เอช เอ จำนวน สิบหก แห่ง คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดเจ็ดสอง อยู่ระหว่างการประเมินจำนวน หก แห่ง คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดสองเจ็ด สาม จัดประชุมติดตามการดำเนินงานทุกสองเดือน สี่ จัดอบรมพัฒนาระบบข้อมูลการบำบัดผู้เสพผู้ติดยาเสพติดในระบบบสต ห้า จัดสัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภาคีเครือข่ายด้านการบำบัดรักษาและฟื้นฟูสมรรถภาพผู้เสพผู้ติดยาเสพติด กระบวนการพัฒนาบุคลากรด้านการบำบัดรักษาผู้เสพผู้ติดยาเสพติด จัดอบรมพัฒนาศักยภาพบุคลากรในการคัดกรองบำบัดรักษาผู้เสพผู้ติดยาเสพติดร่วมกับโรงพยาบาลธัญรักษ์ขอนแก่นโรงพยาบาลจิตเวชขอนแก่นราชนครินทร์ กระบวนการพัฒนาระบบข้อมูลรายงาน จัดอบรมการจัดทำระบบข้อมูลบำบัดผู้เสพผู้ติดยาเสพติดตามรายงานบสตให้กับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขคุมประพฤติสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนทัณฑสถาน งานสนับสนุนให้สถานบริการระดับอำเภอทั้ง ยี่สิบหก อำเภอโดยจัดสรรงบประมาณในการค้นหาคัดกรองผู้เสพผู้ติดเข้าสู่ระบบการบำบัดรักษาการติดตามช่วยเหลือและรายงานตามระบบบสตเพื่อใช้ในการประเมินผลการดำเนินงาน การป้องกันโดยโครงการ To be Number One ในการมุ่งพัฒนาเด็กและเยาวชนให้มีภูมิคุ้มกันทางจิตส่งเสริมการแสดงออกในทางที่เหมาะสมเป็นที่ยอมรับและเกิดความภาคภูมิใจในตนเอง พัฒนาศูนย์เพื่อนใจวัยรุ่น To be Number One Friend Corner เป็นศูนย์กลางในการให้คำปรึกษาฝึกทักษะแก้ไขปัญหาพัฒนา อี คิว แก่เยาวชนกลุ่มเสี่ยงด้านสุขภาพจิตและยาเสพติดรวมทั้งการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายการดำเนินการให้มีความเข้มแข็ง มีผลให้สมาชิก To be Number One อายุระหว่าง หกถึงยี่สิบสี่ ปีจำนวน สี่แสนหกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด คนคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดหนึ่งหนึ่ง ชมรม สี่พันสองร้อยห้าสิบสอง ชมรม ศูนย์เพื่อนใจ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แห่ง ส่งผลให้จังหวัดขอนแก่นประสบความสำเร็จได้รับรางวัลจังหวัด To be Number One ต้นแบบด้านการศึกษาเรียนรู้ระดับเพชรและรางวัลต้นแบบระดับประเทศ ห้า รางวัล รางวัลชมรม To be Number One ระดับภาค สอง รางวัล จากนโยบายที่ชัดเจนเป็นรูปธรรมตามโครงการขอนแก่นไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดของผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นท่านสมศักดิ์สุวรรณสุจริตการมีส่วนร่วมกันของภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนและสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นการดำเนินงานที่เข้มแข็งต่อเนื่องส่งผลให้ผลงานด้านการบำบัดรักษาบรรลุตามเป้าหมายและได้รับรางวัลด้านการป้องกันอาทิรางวัล To be Number One ทั้งระดับประเทศระดับภาคจำนวน สิบสอง รางวัลและรางวัลธัญรักษ์อวอร์ดซึ่งเป็นรางวัลด้านการบำบัดรักษาดีเด่น